ตัว
ช็อตเอา
กำลังเตรียม แปลงโสมห้องใหม่เอื้อสุดใจเพิ่นเนาะ ตัว เฒ่าพอเพิ่นก็มาซอยพี่น้องเอ้ย
ซอยก็บ่ตาฮะ
<laughs>
ว่าวนบ่ได้ไป
ตื่นมาบ่าย ดักเนาะ
พอแล้วเลยกำลังนอนเนาะ
กำลังฝันดีเนาะ ถ้าโคได้ก็วนเลย มา
หลายโหด ออกกับที่กับแดด
ท่าน FC เพิ่นบ่วินแล้วข่อยได้แย่กับเจ้านะบ่เหยียดก็บ่ตาเรื่องใดปีศาจนางไม้ปกบัดเพิ่นว่า
เจ้าที่
เจ้าที่หนีเลยบ่
เจ้าที่จะทางปกบัดเพิ่นว่า
เจ้าที่ว่าให้คือโป๊ะ
ใส่เพนเดียวก็ได้เนาะพ่อเนาะ
เนาะสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง FC เบิดทุกคนเนาะ
พอดีงามแล้วอ่ะเนาะ ไม่ใช่ซองกันมันสิเป็นชั้น
ถือชาได้พี่น้องเอ้ยโบกโบกโวยโวยสิกระใจดีอยู่นะ
ถ้าว่าจะดีมาเฮ็ดซ้ำนี่บ่
จุ่มไป นำมันเห็นแก่
ซอยไอ้สร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ยจังใดเนาะหน้าฝนหน้าลมมาแหละ บ่เฮ็ดให้มันแล้วบ่ได้เด้ถ้าไอ้สร้างเพิ่นจักยามใด
อยากมันเรียกเนี่ยพี่น้อง ซอยกันไว้ใช่ไหม
เลยต้องมา อีตนทั้งเอ้ยสุดใจเพิ่นแน่เนาะแล้วก็เวียกงานทั้งพ่อเพิ่น
ลืมไป บ่ได้ยกขึ้นบ่ตะ
มอบหมายก็อยากให้มันแล้วพี่น้องเอ้ย
ยุกเนี้ยเดี๋ยวมันต่อมันยุกได้เลยบัดนี้
ให้พ่อมาเห็น
แค่บ่แพ้ตอนน่ะ
ตอนนี้โอ้ยงามปานหยัง
เดี๋ยวเจ้าสิเว้ามันเจ้าบ่เว้าข่อยบ่เว้าเพิ่นสิเฮ็ด เนาะ สีเขาต่อแค่นี้ก็เรียบร้อย
งานรับได้พี่น้องเลย
จักว่าจักไผเว้าเนาะ
จักอ่ะ พอแล้วก็แม่นแล้วสิ เห็นบ่พอ เห็นอยู่
มื้อนี้เสียตามมือแล้วจัก รูปไล่อยู่อ่ะสบายดีเด้อพ่อเด้อ เด้อเนาะ
หยอกหยอกก็บอกเหยียดก็ตาครับจ้ะ
หักแล้วงามแล้วนี่ก็
ครบเบิด
งามและเดืองอังตองอยู่
หาใช้ได้
เบิดคักทำนี้
ว่าแย่งบาดนี้
เบิดคักทำนี้นะคักตัวนี้นะบ่ได้มีนะ
โอ้จ้างบ่ต่างอะไรใช่ให้นี่
แล้ว
โอเค
โอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นตอบถูกเนาะ มันบ่ถึกข่อยเว้าอยู่บ่ตาเอ้
อ๋อ
บ่ตาสีเบิดแล้วบ่
ย
โอ้ยยังเยอะแยะแล้ว
เขายำคนเดียวทานได้ทาใหม่เลยเนาะ ทาใหม่นี่เลย
หลายเลย
มื้อนี้ข่อยขอลาก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ ไวแล้ว
ฮะ
นี่ขอลาก่อนว่ะ
อ่ะแต่ในมากมากก็ช้า เอาไม่ช้า มันเหี่ยวเหี่ยวแล้วนะ
ข่อยเห็นเจ้าย่อขึ้นนะ
ย่อขึ้นเนาะ
นี่ตัวข่อยมาฮะ
ย่อลง
เออ
ของเล็กน้อยลิ้นนั่นนะ
โอ้ย
เอาตัวนี้แม่เนาะ
เดือใจดี
เอาครับไป
พี่น้องเอ้ย อย่างได้แบบบ่ใช่ไหมเลยบ่
บ้าใช่แล้วก็โตตะบิดนะบ่ใช่กระยาตอกกันจับไว้นะ นี่ ผู้เอาแล้วออกอีก
ตัวไหน
เอาบดผู้
เอาหมดเลย
พูดไม่นะมันยกไม่ได้เลยจะตอกเลย
บ่ได้บ่ข่อยว่าสูงๆได้แท้
บ่
บ่ได้เบิ่งได้ใช่บ่ได้
ยกได้มันกระดุ้งเลยนะ
เหยียบบ่ได้เลยตะปูนี่บ่ได้ห้ามเลยเหยียบบ่
นี่ยังเกี่ยวได้แล้วแบบนี้นะ
วะเออสามเหลี่ยมเนาะ
มันจะไปหาทานหมอบุญโทมมาได้เนี่ย
ตอนใหม่พี่น้องเอ้ยงานนี้งานแกะ
ทั้งเฮ็ดทั้งแก้นำกันเลยเนาะ
น้ำกันแล้วได้ ไปใส่งานน่ะคิดให้ดีพี่น้องเอ้ย คิดให้ดีโลดคันยันเฮือนเจ้าเพน่ะ ยันคนตีพอเฒ่าบ่ตายนะฮะ
ชื่อไหม
อ๋อโต โอเคบ่ตาย
แข็งบ่ ตื้นดอกนั่นนะ
สู้ๆมื้อนี้ ซื้ออามิชัน
ใครอยู่
โอ้โต
เอาใจบ่ตาบ่เวียด
360 องศาได้ข่อยตอก
โอ้จะงัดบ่ถือบองมันนี่กระปูบ่นึงงัดบ่นึง
โอ้มันบ่ถึกมันเข้าไปได้มันบ่ตาย
เพราะว่าอันไม้อันทากระจาสิรู้แล้ว
ข่อยตอกโอ้ยระดับ มาอาจารย์ยังเอิ้นว่าลูกน้องนะ
โอ้ย
มา
เอาขึ้นชุดเลย
พอแล้วตกใจเบิดหัน
เนาะบัดทำใจพอ
เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง เฮ็ดให้นี่อะไร
ขึ้นไหน
ไอ้ลูกก้อนนี่ชื่อ
เพิ่นสิจอกกันนะเพิ่นสิเกาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อเบิ่งเด้
เบิ่งเด้
บาด
อเบิ่งเบิ่ง
อเบิ่งเด้อ
มือเด้อ
เอาลูกก่อน
ระวังมันบาดมือได้ระมัดระวังเอาเด้อ
หาเหยียบรถเล็กตะปูนี่ โอ้โห
แต่พอกับเพิ่นโก้งโก้ยเพิ่น
ต้องพอแล้ว
ถึงบ่ถึงบ่
อึบอึบอึบได้บ่ระวังบาดมือเด้อ
เด็กเอา ถึงบ่ ได้บ่พอเบิ่งในเด้อทั้งลุมเด้อ
ถึงบ่
เบิ่งแป๊บนึง
แป๊บนึงเด้อขอชิเบิ่งให้เออโอเคโอเคตอกเลยตอกเลย
โอเคโอเค ตอกเลยมันข่อยจับน้ำมันนี่อยู่ได้
หนึ่งสองสาม
อ่ะ
เยอะ
ลุย
น้องไงเนาะ ข่อยอยากไปย่อซอยอยู่ให้ได้ข่อยค่ากล้อง
เดี๋ยวคึกเด้อเออ เอาเลย
ขาหักแล้วบ่
เออ
เออโอเคแล้วโอเคแล้ว
ต้องค่อยว่าโอเคแล้วล่ะ
โอเค
โอเคแล้ว
โอเคเอามาตอกลายเลยบัดนี้ข่อยสิคึงไว้ให้
สุดท้ายข่อยได้ตอบ
โอ้ยโถูก
เอ้ยเนาะ
จานบ่
โอ้ ท่านหมอบุญโฮมนี่ ช่วยไม่ได้ได้ยินเนี่ย
อึบอึบอึบสิแล้วแล้วสิแล้วแล้ว
ได้ยากช้าอยู่
เย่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 
บอกไม่เลย
งามปานยังพี่น้องเอ้ย
โอเค
โอ้ย
เห็นว่าถ้าต้องไล่
ที่โถ
เป็นเรื่องละคันบ่ได้เนาะเออนั่นแหละ
โอ้
ทั้งพ่อมาถึงเรียบร้อยเนาะ
พักไปนั่งบัดนี้
มาบัดนี้ลงไปเอาค้อนตีก่อนนี่ตัวน้ำตีทางพ่อเพิ่นนี่
เหลื่อมมามะ
ไปบัดลุกนอนได้บัดนี้
แล้วมาแต่ไรแม่ไรงัวแล้วมีเมื่อยได้หั่น
ใส่คนเฒ่าหลายบ่าววิทย์ ยัง
เหลืองจุ๊บๆเนี่ยนะ
เนาะ
เพราะว่ามันต้องมาพร้อมกันกับเล็กกระปุ่มตะปะนี่แหละพี่น้อง
มาวันนี้แน่นนาสิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะดีมุกดีใจบัดนี้
อ้าวบ่เห็นได้บ่ตา
เริ่มมา
เอามามื้อเดียวเฮีย
มื้อนี้แม่นจัดการให้แล้วเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยถึงนี่
อย่างเงี้ย
ทางลุมได้บ่เห็นบ่ทางลุมฮะ
บ่ได้
ลุมเด้ลุมทางข้างที่กับผู้เขียวนี่ได้
เออ ต้องยกดาวขึ้นมา
บ่ขอยเห็น
รับแขกอยู่ใช่ไหมบ่ตา มากินได้บัตร ได้แทกแล้วบ่ เอา
อีกแต่ป้าเฮานี่ใหม่ๆอันมาดเข้าปานหยังเนาะ
โอ้ยว่ากับช่างเมื่อซี่เนี่ยปล่อยโย่พี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ ไปหน้าตายตาลุงป้าเอามา เออทุกคนพี่น้องเลย เพราะว่า
ตอนนี้ก็ช่วยกันเฮ็ดลงไม้ลงมือพี่น้องเอ้ย
เห็นเนาะ พี่น้อง ฝั่งลาวเฮา ฝั่งไทย ไปสิเอาแบบชุนเลยก่อน
เกียร์เสียงลูกหายนะ
<laughs> หูฝาดแล้วบ่
1 เมตร 90 1 เมตร 90พี่น้องเลย
บ่าวเตือน บ่าวเอ้ย
เป๊ะแล้วเด้ น้องคักรถลงไปนะน้องรับเจาะเจ๊คือวอต้านะ
เอิ้นหาน้องพี่ใจน้องพี่ใจไป
แล้วซองบ่เห็นแล้วบัดนี้บ่ตาเอ้ย
90บ่วอต้าหรือ 60
ใส่สายซองบ่ได้แล้วบัดนี้
มันต้องไปตอกใหม่แหละ
เอาอีกแล้วสายมั่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่ามัน ปูมันตอกคนบอกเลย ขออนุญาตอันละบาทมงกุฎให้ช่างแล้วรุด
เว้ยนี่บ่โชดเลยว่าตาไปสั่นรถ
ไม่ชอบบ่ ชอบเอาตัวนี้ชอบ
ตัวมันคักก็ได้
ครับแล้ว
แบบนี้อ่ะเขาเรียกว่าค่อนซะ ทั้งล่างทั้งล่างทั้งลือพี่น้องเลยเฮ็ดเองเลยบาทนี่ มันนี่จ้างเจ้าของแล้วเนาะว่าล่ะเนาะ
เอาแล้วแบบนี้
จ้างเจ้าของแล้วบาท เออ
ที่โถ
เอามึงเอาบาททีนี้
เริ่มงามเข้ามาแล้วบาดนี้ เบ็ดเสร็จบาดนี้
พอต้องแนบเลยตัวนี้
เนี่ยให้มันแน่นหนาไว้แล้วกันเนาะ
มันยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย อันให้บุญที่บุญอย่างในพี่น้องเอ้ยบุญกันไหนนี่นะ บ่ได้หาเฮ็ดในวัดเฮ็ดบุญ แม่นบ่ตะ โอ้เดี๋ยวจะว่าบ่แม่นระวัง เจ้าอยู่กินไม่ซ่อน เอ้ย เฮ้ยไม่ได้บอก
อยู่อยู่บ่ ไหน
แนวหาก็บ่เห็นบาดนี้
นั่นไหนพี่น้อง
คะแนนอย่า
เอายังอยู่บ่ชานี่
เห็นลูกเด้อน้องสุใจเด้ออย่าเห็นลูกเด้อ
ส่งเพื่อนไปแล้วพี่น้องเอ้ยกระบาบสาวันได้บาทที่นี่ บาปเมียข่อยเด้ซักเครื่องให้ลูกให้ผัว
เออสิไปลูกอ่อนที่ก่อน
ปึ๊บบัดนี้พี่น้องเอ้ยตัดภาพมาบัดนี้เนาะ
ห้องบ่ จัดไปจัดไปข่อยมักคือหยังนี่งานตอกนะ
ข่อยมันข่อย
มักตอกบ่
มักตอกเลยพี่น้องเลย
กับพ่อ ข่อยก็เฮ็ดแล้วก็อยากให้แบบว่ามีแบบ
เฮ็ดให้มันเหน็บมันหนามันงามพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลวดลายในจักหน่อยขึ้นมา
แม่น
เนาะเอาซ้ำนี่เนาะพอดีเพียงสุดแล้วเนาะ เอ้ย ต้องห่วงเลย พี่น้องเอ้ย
แน่บาดนี้แทกแล้วก็ลืมแล้วบาด
เนี่ยใดเฮ็ดบ่เป็นนะ เนี่ยใดเฮ็ดบ่เป็นนี่แม่นว่าบ่เป็นแล้ว
ตอกมือเจ้าของแล้วบ่
61ครึ่ง
ปึ๊บ
61
เพิ่งจะรู้นะว่าบาเวียดจับค้อนเบื้องซ้าย
ลิ้นเรื่อยอะไรกันเนาะ
เออตอก
ว่าไปเรื่อยบ่
เด้อเดี๋ยวมาข่อยกองก้นใช่ไหมฮะอย่ามาเบื้องนี้เนาะอย่ามา
ติดใจนะ
ต่อค้อนของก้นใช้กันก็ช่าง
อย่าได้บ่ครับ
แว่บ่ถึงบ่
ชอบแต่ว่าแต่นี่ยังไม่ชอบ
ตัวใหญ่ใช่หรือเปล่า
เอาใหญ่ซะด้วยนะ
ใหญ่อะไรใหญ่ก็ชื่อมาอยู่
บอกใหญ่บ่
โอ้ยมันไม่แข็งอยู่นะ เอายังไง
ว้าวท่านไหนน้อยใจด้วยข่อย
เอานี่
โอเคมาข่อยเห็นทำได้ครับ อ๋อดูว่ำเนาะ
บ่ำลงเลย
โอ้ บ่เป็นหยัง
ตะปูตะปูพูดเนาะว่าตาจะ
ย่านเชียว
หนึ่งเดียวจอดด้วยเด้ เบิ่งมาเวียดตอกก็แล้วนะเรื่องตอกค้อนนะ พอดีป่ะ
ใช้เพชรหน่อย
เออเจ้าเจ้าเจ้าพอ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 ไปเองมานี่ลบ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 
มานั่งเนาะ
กำลังว่าสิสู้
ก่อนไม้เฮามันเหลืออยู่เด้นะ ขอโทษหันเบิ่งแล้วมีมิตรขึ้นล่ะ
A B C D
ก็งามขึ้นเนาะ
เรือนงามขึ้นเลย
แน่นหนาขึ้น
นะดอกน้อยก็ได้พี่น้องเอ้ย
มายังก็ มายังคือกันแม่นบ่
เพื่ออะไรไข่สัตว์ไป
เหมือนกับคนนั่นแหละ
ไก่งามย้อนคนคนงามย้อนแต่งเพิ่นว่าคนใดมันบ่จบบ่งามก็แต่งเอา
แม่น
เงินขนมเพลงด้วย
ข่อยย่างแต่อย่างเดียวว่าแต่เงินบ่มีแต่ง
มันบ่มีแต่ง
<laughs> ทุกอย่างต้องใช้เงินนะพี่น้อง
บ่แล้วจะเงินสิซื้ออันเครื่องสำอางให้เมียก่อนข่อยก็
อืมเนาะ เฮ็ดให้เราหน้าขาวบ่
แล้วเอาลูกน้อยให้กระตาได้แทบสิบ่มีเวลาได้ เจ้าของ
โอ้ยเราบ่ย้านเขาแดดเราบ่ได้สิชนแล้วนะเหลือมามาเลยละเฮ็ด
ว่าเมียข่อยของแท้อยู่แล้ว
ดำไร่ดำนา ของจริงของแท้
ดำหน้าไว้ใส่กุ๊กเนาะ
แม่พื้นแม่ย่าก็ใส่เสื้อกล้ามบ่
โอ้ยใจ
แม่ย่าใส่เสื้อกล้ามลูกไผ่บ่ใส่กุ้ง
เข้ากันแล้ว
พี่น้องเอ้ย
เข้ากันอยู่กันได้โอเค
ผ่านเนาะ
ว่า
ลงสีจาวสีเลย
เทนเนอร์เทนเนอร์
เทนเนอร์ มาทางพอแล้วว่าเพิ่นว่าสีเทนเนอร์สิเป็นสีเหลืองแล้วว่า
เนี่ย อ๋อ
แต่มันคนละแบบเนาะ
เพิ่นเขียนมาเพิ่นว่าเทนเนอร์เนาะ อันนี้
บัดทางเฮาบัดใส่เฮ็ดสีตัวใหญ่ละลายเนาะ
แม่
ลูกใหญ่ละลาย
อ่านบ่เป็นดอกแต่ว่าทางห้านเพิ่นก็ว่าเทนเนอร์นะ
เราก็เลยตามสูตรเพิ่นเลย
เทนเนอร์นะเพิ่นเนี่ย
ผุนเฮ็ดเฮียทุกทีแล้ว
ขอลาเด้อพี่น้องเอ้ยฮักบ่แล้วน้องแววตาเอ้ย
ใช่ โอ้ยเนาะเหยียบเลยนึงพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมันแห้งพี่น้องเอ้ย บ่ป่านนี้บ่ เอ้าแบตข่อยเบิด
อ๋อเนาะ
ไปหาในห้องไปเตี้ย
พี่น้องเอ้ยแบตก็สิเบิดเนาะทางวาตาเพิ่นก็ท่านี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวบ่เวียดขอจบคลิปกันเด้อพี่น้องเด้อ หมดเวลานาทีก็ยืนยาวพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกัน
โดย เนาะ
ในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดีพี่น้องเอ
แม่นเนาะ สบายดีสบายดีพี่
โอ้ยสบายดี
้ยพี่น้องเอ้ย
น้องเอ้ย
ไปพี่น้อง เด้งเท่าเลยเหรอตั้งแต่ใส่มาพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นแบตเบิดเครือ มื้อนี้แสดงว่าได้คลิปลายดีเด้มื้อนี้ได้
ครั้งแรกเลยนี่เนาะ
นี่ โอ้ยเพื่อนหน้าได้บ่ได้เลย
ป้าโต แดดห้อยๆบาดนี้
คักก็ได้
เฮ็ดให้เบิดครบเซตเลยทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ย
ยาก หาใช้บ่ได้อีกแล้ว ทางแม่นบอกน้องเดี๋ยวตา จะได้เถียงหน้าเจ้าชำนี่กับโอ้
ว้ายแม่ข่อยบ่อยากเข้ามาบ้านเลย
นี่ละแต่ขนาดนี้ยังเที่ยวออกไปแต่หน้า
แม่น เที่ยวไปหาสวนมันปลูกมัน ได้เนียนเดี๋ยวสิโอ้ยลาผัดอยู่แบบใส่ไฟโซลาร์เซลล์แบบ ใส่น้ำใดได้เนาะแห้งคักใส่พัดลมได้เออต้องอยู่หน้าเลยเราเฮ็ด
คนเฒ่าเพิ่นมักนั่นนะ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลย
มักแบบชิวๆ
แซวแซวเลี้ยงผักปลูกผัก
พอไม่เป็นนี่มันฟุยในเฮาก็ ปูสาดเอาแม่นบ่
แม่น
อย่ากับเฮานั่งไปนั่งมามันก็ร้อน เป็น
ไม่เป็นมันก็บ่ค่อยจำเป็นปานใดดอกเนาะเพราะมันก็ร้อนคือเก่า
คองคอยมื้อนั้นมื้อนี้ สมอสมอพี่น้องเอ้ย
จัดการเองเลย
การนี้เลย
สร้างจำเป็น กับสร้างตัวจริง
สีมือไผเอาไปกว่ากัน
เยอะเนาะ นี่สองคนเด้
คนละช่างเอ้ยเนาะเฮาละช่างสมัครลิ้นเนาะ
คนละสร้างอะไร โอ้มีแห้งได้หอมเด้
หอม
แม่น
หอมบ่ซะ
มีแห้ง
เป็นแท้
เหนื่อยละ เหนื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
บอกความจริงบ่ได้บอกขี้ตัวได้บอกความจริง
หอมห้อยๆน้องเอือจ้า
มีแห้งตุดๆมีชีวิตชีวามีแห้งเปล่งปลั่งขึ้นเลย เพิ่นสิว่าอ้าวติดกาวแล้วเนาะ
น้องแววตาติดสี
บ่แม่นติดกาวบ่
ย้อมบ้า
ติดสีย้อมบ้าน ติดสีทาไม้
เพราะเหตุใดจึงติดสี เพราะไม่มีเงินจ่าย
ไม่เฮาคันว่าบ่ยังเห็นพ่นก็ตัดออกก็ได้เนาะบ่ตาเนาะ ยามันแหละเนาะ
ช่วงนี้ก็งามแล้ว
แล้วมันอยู่เทิงเขาจะไป
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
นี่นะ
บางเทื่ออยากแอ้มอยากหยังใส่อีกก็ได้หาเฮ็ดหลายอย่างได้
บ่ค่อยว่าอยากหอยหันหอยนี่นะ น้องพี่ใจแห่งมักหอยฮะ
ถ้าบ่หอยแล้วก็ว่าเดี๋ยวนี้
บ่จังซั่นข้อยสิตัดออกบ่ให้เราห้อยเราเป็นคนมักห้อย
มันจักบ่อะตุอะตะบ่
บ่ตุตะเฮือนบักงามห้อยยางเด้อ
เบิดชำนี้พี่น้องเอ้ย
หาได้เนาะ
พูนใช่เลย พูนเนาะละเออสุดใจเพิ่นก็พักผ่อนอยู่ทางนั้นพูน เห็นงามๆสิก็แบบ นั่งแบบเย็นสบายหูสบายตาหั้นนะ ลมพัดวีๆมาจักหน่อย หรือว่าใส่มุ้งหลังหญ้านี่ก็คักอยู่เดะ
จะได้ตังค์นี่พอดีเลย
พอตาพอเตี้ยเห็นได้เนาะพี่น้อง
จะร้อย
ทางจำทีเฮาท่าถึงแล้วตาย
ใช่ แล้วงามแล้ว โอ้ยจังไห้ซะ
เนาะ ตากำลังนี่ห้องเพลงอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
เออตัวทางว่าทางโอ้แบะแล่นมาหา ลูกเพิ่นผู้ บึ้มบึ้มเขา โอ้ตัว บึ้มบึ้มเขา ทั้งห้องทั้งไห้คิดฮอดแม่
จื้อนะ ผิวนุ่มเลย
ผู้ซักสิมาคักแค้น ไห้แต่โคก
อย่าไปใช้บัดมือคือมาหาอยากกินน้องแม่แม่
ถึงว่าลุงเป็นแม่แม่ หลายคนอาจจะเห็นเนาะพี่น้องคลิป ขออนุญาตน้องเป็นง่วงน้องเป็นแม่แม่
อย่าไปใช้บัดมือมาเขาให้หา
ยังหัวอยู่พี่น้องเอ้ย มาได้มาเบิ่งได้เนาะ <laughs> กินยังเฮียงอยู่ติ เราจะใจเรากินยังเฮียงอยู่ให้กินจางๆก่อน
นอนบ่ได้แล้วสิ แดง
กินจางๆก็จักหน่อยเพิ่นว่า
แม่นแน่เนาะ ช่างนี้ ทำไม่สะอาดเลย
แดงอำคอมเขาปัญญังบาดนี้
เอาเนาะ เพิ่มสี กบสียังเข้าไปเนาะ
สู้ๆสิแล้วแล้วล่ะ
พอเราให้เฮ็ดเท่านี้ตีน้องไว้ตา
แม่น
เพราะว่าตัวพูดคือได้ยินพอแล้วว่านั่นเป็นเวียกเพิ่นว่านะเนาะ
แม่น
เพราะว่า
แกหันเว้นแต่เวียกเพิ่นนี่แม่นทั้งพ่อเพิ่นฮับเฮ็ดหรือว่าช่วยเหลือนี่มีแต่ทางหน้าเนาะพี่น้องเนาะที่เห็นนี่แหละ แม่นเบิดเนาะก็ออกมานั่งกระปุกกระปอดนี่แม่นเบิดพี่น้องเอ้ย
บ่ไหวแล้ว
ที่ว่าเห็นในห้างนี่บ่แม่นหยังได้ไม้เหี่ยวพี่น้องเอ้ย ทางสร้างเพิ่นบอก
ตอนบิดมากะทีอยู่
ก็เพิ่นนี่แหละ
จางเรามันเหี่ยวหรอ เหี่ยวก็เหี่ยวมันเพิ่นได้เพิ่นมันเหี่ยว
อยู่ห้าง อย่าโกเก้โกเกได้ตกเทียงคอย
เอาเนาะ เหลือลำเดียววันนี้สู้ๆ
ขับรถไม่เปลี่ยนได้
บ่เป็นก็สิเป็นบัดนี้แล้วค่อยมา บุกไปเลย
จำเป็นต้อง
ไม่กุกตอก
บ่ต้องสน
ไม่กุกตอกอีกบาทยาวอยู่
ลงไปก็ตอกขาไปเลย
ไม่หลายครับเพื่อนน้องจิตใจ พอแล้วก็บวักให้เทือกไม้แถวโพนแถวเพนนะ รถลูกลูกเต้าเขามาไปไต่วักไปไต่คุดให้แน่ เบิ่งเบิ่งสิลงว่าหยอกแล้วก่อน เชิญสิมาไกลดอกบาทนี่มันหกสิดอก เราอยู่ตารางอยู่บ่
แม่เราไปน้ำแบงงัวแล้วจ้ะ
ว่าให้เราได้ยินเราก็บ่ได้ยินได้ ตั้งใจว่าเราได้ยินได้เมื่อกี้ แล้วเป็นคนแบบว่าเงียบๆเฉยๆได้พอน้องจิตใจ แบบโลกส่วนตัวสูงนะพี่น้อง
เราบ่มัก แม่น เฮ็ดคือผู้บ่าวอกหักนี่บ่
แบบเราบ่คอยจอกแจ๊กแบบ นี่นะแบบเฉยๆ ลำพ่อผู้ชาวจะบ่กล้าล้มหรอก้
อ่ะสำเร็จแล วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอเค
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
สำเร็จ เอาไป ท่านเจ้าว่าบ่อยากเปลืองสีหน้านะตาแดงวัดปีเลย
เฮ็ดแตงเฮ็ดแตน แล้วเลยข่อย
จะเท่าซีลอก เนาะ
หุ่นจะได้ทั้งใจกันนอนอยู่พนักวุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะพักผ่อนแดดแห้งแน่ แดดกะจะได้ก็มีแต่ว่า ให้เพิ่นมาเบิ่งเลยก็ขอบุญขอบคุณทั้งพ่อเพิ่นอีกเนาะ เพราะว่าได้เฮ็ดให้สำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย
น้องหัวใจน้องขิวว่าเบิ่งนี่ล่ะ แล้วแล้วบาทนี่
มาเด้อมาเด้อ
แล้วได้บาทนี่ได้
เอาผู้เนาะพี่น้องเนาะ ทางเอื้อชุดใจเพิ่นก็ ไปลบอยู่พุ่นก่อนเนาะเพราะว่ามินคิวซีเพิ่นว่า จะได้มาเบิ่งดูงามอยู่บ่เนาะ เออพี่น้องเอ้ย เป็นได้งามคักอยู่บ่ สีแดงทองอยู่นี่ เออเนาะ งามเนาะ
โดย
สีมือบอต้าบ่เหยียดเฮ็ดถือว่าโอเคเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยแดงคอมๆอยู่บ่ได้ย้อมสีให้พร้อม เนาะตอนนี้ก็จึงได้ เมื่อยบ่ หรือว่า
งาม
แนวใด
แดดกล้าๆกับแบบนี้ทุกมื้อแหละ
โอ้แดดก็กล้าเลยอยากเมื่อยห่มน้ำเอา
อยู่แบบนี้ทุกมื้อ
โอ้โดยเนาะ
อยู่น้ำๆแหละ
โดยเนาะจากที่ว่าเห็นแล้วเนาะก็ดีมุกดีใจนำเด้อ
โดย
ที่ว่าพอเพิ่น มอบหมายให้ทั้งสาวเวีย ฮับและบอต้าบ่เวียนฮับเนาะเป็นสะพานบุญให้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะหน้าฝนหน้าลมหน้าแล้งก็คือสิสบายได้แล้วบัดนี้ แต่ว่ามี ผ้ากระจาดขังแน่นหนาพี่น้องเอ้ย จากแต่ก่อนเนาะมันนุ่มมันนุ่ยเอาไปสั่งมาขังไว้ยันลมยันฝนพระเข้าเนาะ
เดือน
มาบัดนี้โอ้ยงามหลาย
ฝนฟ้าแดดส่อง
แม่น จึงได้แบบนี้ถือว่าโอเคเนาะ ดีมุกดีใจนำเด้อเนาะก็ได้แล้ว
โดย
มีหยังสิเว้าบ่
เดี๋ยว มา หายใจพืดได้แล้วบัดนี้
หายใจผืดแล้วเนาะ
โดย กะ ขอขอบคุณขอบคุณนำ พ่ออีกครั้งเนาะที่ ชดช่วยลูกมา ว่าทั้ง พาก็ใส่สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วเนาะก็
แม่น
งามดีแล้วก็ ส่วนห้องน้ำก็สำเร็จไปแล้วลูกก็ขอขอบคุณขอบคุณนำทั้งพ่อขอให้พ่อให้อยู่ดีมีแรงมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีไปทางใดก็ขอให้พ่อได้ไปฮอดปลอดภัยไปทางใดก็อย่าได้ของอย่าได้ค่ามาทางใดก็อย่าได้ เป็นมาทางใดก็อย่า บ่ มันหายใจคุยกันขอไว้ขอไว้
โดยเนาะ โดย
มาทางใดก็ขอให้มีแต่คนฮักคนแพงแล้วก็ขอให้พ่อนะสิ่งใดอันประเสริฐสิ่งใดอันล้ำเลิศขอให้มีแก่พ่อเด้อ
บ่ยาวก็ได้เนาะ พี่น้องเอ้ย สาธุอยู่ดีมีเฮงร่ำๆรวยๆเนาะทั้งพ่อทั้งเอื้อชุดใจก็ได้เนาะเศร้าไวๆเด้อ
โดย โดย
ห้องใหม่ห้องน้ำก็ใหม่บ่อนอยู่บ่อนเซาก็ถือว่าได้ใหม่แล้วเนาะคนก็แม่นคนใหม่เด้อบัดนี้ สายหูสายตาเป็นใหม่เบิดเปลี่ยนเบิดบัดนี้ ให้ดีให้เศร้าเด้อเอาจังใดก็อยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ดีมุกดีใจทั้งสาวแววก็ได้ที่มาเห็นทั้งเอื้อชุดใจเพิ่นได้
โดย
อยู่ดีเนี่ยนาก็ภูมิใจใน ตัวเองเนาะที่ว่ามีพ่อฮักแล้วก็มาช่วยเหลือทั้งเอื้อชุดใจแล้วก็พ่อฮักให้ ไว้เนื้อเชื่อใจทั้งสาวแววแล้วก็บ่าวเวียดเนาะก็ดีมุกดีใจภูมิใจพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจเฮาเนาะเพราะว่าการที่ ใช้จ่ายซื้อหยังต่างๆก็เงินบ่แม่นของเล็กน้อยเนาะถือว่าหลายพอสมควรพี่น้องเอ้ยแต่ก็ดีมุกดีใจที่ว่าเพิ่นยังไว้วางใจเชื่อใจเนาะที่ให้เป็น
โดย
ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ย ขอบคุญขอบคุณทั้งพ่อหลายๆเด้
โดย โดยก็ขอบุญขอบคุณทั้งสาวแววแล้วก็บ่าวเวียดบ่าวตานำที่เช่นกัน้เด้อ
อ โอ โดยเนาะขอบใจหลายๆ
ขอได้อยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อสา
สาธุทั้งเอื้อชุดใจคือกันเด้อเนาะ
ธุ โดย
จังใดอ้าวเนาะคลิปนี้สาวแววก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะให้เอื้อชุดใจเพิ่นพักผ่อนก่อนอ้าวสบายดีเด้อเอื้อเด้อสบายด
โดยเจ้าสบายดีี
เนาะ โดยเนาะพี่น้องเนาะสาวแววก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะพี่น้องกะตอนนี้ก็คือว่าแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่อง จึงได้ใส่ผ้ากระจงกระจาดเฮาเวียกงานในสร้างเพิ่นเนาะก็แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มื้อหน้าเพิ่นเลยสิได้เข้ามาหาทางเอื้อชุดใจมาเยี่ยมเอื้อชุดใจก็สิได้ ให้เงินเพิ่นอีกเนาะพี่น้องไอ้สร้างนี่เพราะว่า <laughs> พ่อเพิ่น อยากให้เนาะคือตอนที่เว้ากันมานั่นแหละ จึงให้เงิน จึงได้ รางวัลเนาะเพิ่นเพิ่มเติมหั้นนะพอเพิ่นบอกเนาะตั้งแต่ตอนนั้นก็ตอนนี้ก็บ่พอไอ้สร้างเพิ่นก็ในคลิปหน้าหรือว่ามื้อหน้าเนาะพี่น้องเนาะมาเนาะเอาจังใดก็คลิปนี้สาวแววสิขอตัวลาไปก่อนเนาะจังใดก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมมาฟังคลิปให้และเบิ่งโฆษณาให้สาวแววเนาะก็ดีมุกดีใจหลายๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ที่เป็นมื้อสำเร็จแล้วเนาะในการเกาะหรือว่าเฮ็ดจังใดช่วยเหลือทั้งเอื้อชุดใจเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะทั้งพ่อแล้วก็ FC ทุกคนที่ให้กำลังใจเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะคลิปนี้จะขอกราบคำว่าสบายดีสบายดีเนาะบ๊ายบาย
บาย